<laughs> ต้องมารับเด็กกระทันหันนะครับ ทุกคน ไม่สบาย สวัสดีน้องปิง
สวัสดีค่ะ
ไม่สบายใช่ไหมลูก คุณครูโทรให้มารับกลับบ้านนะครับ น้องไม่สบายครับ เป็นไข้มาวันสองวัน วันนี้มาโรงเรียนได้ครึ่งวัน คุณครูโทรตามให้ก็มารับ ปวดท้องไหมลูก ปวดท้องใช่ไหม นี่ก็เลย พาไปซื้ออะไรกิน ได้อะไรน้องปิง
ซูชิ
ซูชิ
ใช่ กินยังไงก่อน
แกะได้ไหม แกะเลย หากินลูกจะได้กินยา ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนนะครับ มันร้อนๆหนาวๆแล้วอากาศมันเปลี่ยนไปมันก็คนไม่สบายนะครับ เป็นไข้เป็นอะไรกันเยอะแยะเลย แล้วตอนกลางวันหนูกินอะไรนะก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ข้าวก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
แสบท้องนะ
แต่ มันไม่ได้ปรุงเผ็ด
ใส่พริกเยอะหรือเปล่า
ไม่ใส่ไม่ถึง ครึ่งช้อนด้วยซ้ำ
อืม
ปกติกินเผ็ดเนี่ยแต่ วันนี้หนู อะไรปวดท้องเลยกินแบบ
อืมโอ้ย น่ากินจังเลย
น่ารัก อันนี้มันหวานนี่
กิน จะได้กินยาพักผ่อน
น้ำชี
เราขาดเรียนหลายวัน เราเรียนไม่ทันเพื่อน
ขาดวันเดียวนะ
<laughs> ไม่ถ้า ไม่สบายหลายวันไงเราต้องกินแล้ว กินยารักษาตัวเองจะได้หายเร็วๆ
ไม่กล้าฉีก
ซูชิอะไรอ่ะ มันมีชื่อว่าอะไรมั่ง
ซูชิเชฟ แต่มันเขียนอยู่
เหรอ
ซูชิเชฟ
อ่ะ
เพราะเค็ม
โอเค
เค็ม
บ๊ายบาย
เค็มจังเลย
เค็มเหรอบ๊ายบาย